มีไอศกรีมที่เกิดจากการดัดแปลงแบบต่างกันสุดขั้วคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นไอศกรีมรสส้มตำไทยครับทำขายได้ไม่ถึง สอง เดือนปรากฏว่าถูกใจลูกค้าคอส้มตำเป็นอย่างมากที่จังหวัดตรัง ส่วนที่จังหวัดยะลาครับผลไม้ขึ้นชื่อของอำเภอเบตงคือทุเรียนมูซังคิงนะครับก็เอามาทำไอศกรีมได้กลมกล่อมนะครับตอนนี้ลูกค้าต่อแถวซื้อกันแน่นร้านเลยครับ ลูกค้าแน่นร้านที่มาลองชิมไอศกรีมทุเรียนมูซังคิงทุเรียนสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศมาเลเซียที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นราชาแห่งทุเรียนมาเลเซียมีรสชาติหวานหอมอร่อยครับถ้าเป็นผลสุกคาต้นจะยิ่งมีรสชาติอร่อยเลือกด้วยนะครับแล้วก็เอามาปลูกมากในพื้นที่เนินเขาของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจนกลายเป็นว่ามาโด่งดังที่ไทยไปเสียเองนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลทุเรียนกันแล้วทำให้พ่อค้าทุเรียนออนไลน์ในพื้นที่อำเภอเบตงอย่างนายเอกสิทธิ์ธารีลาภรักษาก็ต่อยอดเพิ่มช่องทางการตลาดนะครับนำทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงมารังสรรค์เป็นไอศครีมโฮมเมดทุเรียนมูซังคิงอยู่ที่ร้าน The Rest House เบตงนะครับที่ขึ้นชื่อของอำเภอเบตง เมนูไอศครีมทุเรียนมูซังคิงนะครับใช้เนื้อทุเรียนมูซังคิงล้วนๆคุณผู้ชมเอาไปผสมกับน้ำแล้วก็เนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะครับและไม่แต่งรสแต่งกลิ่นใดๆเพิ่มเติมทั้งนั้นนะครับเพื่อให้มีคุณภาพให้นักท่องเที่ยวได้มาลองชิมกันได้ประทับใจแล้วก็กลับมาเที่ยวเบตงอีกครั้ง ส่วนทุเรียนที่ปลูกในอำเภอเบตงครับจะให้รสชาติหวานมันแล้วก็มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับและเนื้อเยอะด้วยถือว่าเป็นที่โปรดปรานของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเป็นอย่างมาก และนอกจากรสชาติความอร่อยแล้วนะครับราคาทุเรียนก็ยังถูกกว่าประเทศมาเลเซียบ้านเกิดของพันธุ์นี้เป็นเท่าตัวเลยครับ
ครับวันนี้ก็อยู่ที่ร้าน The Red House นะครับมาทานไอศกรีมทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นไอศกรีมทุเรียนที่ทำมาจากทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับ รสชาติอร่อยมากครับ แล้วก็ รสชาติดีมากครับ ก็บริการก็น่าประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาเรียนเชิญร้านนี้นะครับ อร่อยจริงๆครับ ขอบพระคุณครับ
ไอติมครับ อร่อยมากๆนะครับมาเป็นไอติมทุเรียนนะครับของ The Red House เบตงนะครับ ก็อร่อยมากครับ ตอนนี้ผมมาต่อ ถ้วยที่สองแล้วนะครับ ถ้าใครมาเบตงนะครับ มีโอกาสมาร้านนี้นะครับ เอ่อรับรองนะไม่ผิดหวังครับผม
ราคาขายครับถ้าเป็นแบบกระปุกเนี่ยขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับกระปุกละห้าสิบบาทส่วนจะมากินที่ร้านก็ตักเสิร์ฟเป็นถ้วยครับราคาห้าสิบเก้าบาทหรือว่าถ้ากินคู่กับข้าวเหนียวมูนก็ถ้วยละเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับถ้าเป็นไอศกรีมพร้อมกับข้าวเหนียวมูนแล้วก็เพิ่มเค้กทุเรียนด้วยก็อยู่ที่ถ้วยละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับร้านก็หาไม่ยากครับอยู่ใจกลางเมืองใกล้กับหอนาฬิกาเมืองเบตงทางไปศาลจังหวัดเบตงอาคารสีแดงมองเห็นชัดเจนเลยครับ ไอศครีมกับส้มตำไทยไปด้วยกันได้จริงๆคุณผู้ชมด้วยความคิดอยากทำของคาวให้อยู่ในรูปของหวานนะครับจึงทำไอศครีมรสส้มตำไทยมีทั้งแบบเผ็ดน้อยเผ็ดกลางแล้วก็เผ็ดมากฝีมือนายสุวิทย์ลักษาวุฒิอายุ สามสิบเก้า ปีครับเขาเรียนจบด้านออกแบบจิวเวลรี่มาแต่ว่าผันตัวกลับมาที่บ้านจังหวัดตรังเมื่อ เจ็ด เดือนที่ผ่านมานี้เองมาเปิดคาเฟ่ส้มตำยำลาบเล็กๆนะครับกลางสวนผลไม้ของครอบครัวเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ครึ่งชื่อร้าน ไอ ซี ยู ครับอยู่หมู่ สอง ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองตรัง ไอศครีมรสส้มตำไทยครับราคาจานละ หกสิบเก้า บาทคือถ้ากินเฉพาะไอศครีมเนี่ยจะให้รสชาติเหมือนกับกินน้ำส้มตำแต่พอไอศครีมละลายแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจะกินเหมือนกับส้มตำทอดปรากฏว่าขายได้ไม่ถึง สอง เดือนคุณผู้ชมลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องอาทิตย์หนึ่งขายได้ สี่สิบถึงห้าสิบ ถ้วยเลยครับวัตถุดิบก็ใช้มะละกอที่ปลูกเองในสวนด้วยเน้นวัตถุดิบปลอดสารสะอาดปลอดภัยในชุมชนทำใหม่วันต่อวัน
ไปยังไงคะ
ครับเดิมทีที่เนี่ยเป็นสวนผลไม้เก่าแล้วก็มีผลไม้อยู่ประมาณสามสิบกว่าชนิด ซึ่งผมก็คุยกับลุงแล้วก็ กะว่า เอาพื้นที่ตรงเนี้ยทำเป็นคาเฟ่ที่เกี่ยวกับการแปรรูปผลไม้ ให้เป็นไอศครีม ก็เลยได้ไอเดียเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับแล้วก็พอทำไปทำมาตอนนี้เปิดได้ประมาณเจ็ดเดือนละ แล้ว ไอเดียในการทำผลไม้ก็ตามฤดูกาล มีผลไม้อะไรก็จะจับมาทำ อย่างเช่นพวกไอติมถ้ามีละกำออกผมก็จะเอาละกำเอามาทำเป็นไอติมซอเบต ครับผม อย่างถ้าฤดูกาลนี้ก็หลังจากนี้ก็มังคุดก็จะเริ่มออกละแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามังคุดมาทำ
แล้วก็ยังมีไอศครีมโฮมเมดจากผลไม้ตามฤดูกาลวันละกว่า สามสิบ เมนูนะครับอย่างไอศครีมกระท้อนมะม่วงระกำสละ มีมังคุดทุเรียนอีกเยอะหลากหลายรายการคุณผู้ชมเน้นใช้ความหวานจากผลไม้น้ำตาลน้อยขายราคาถ้วยละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทนะครับแต่งมีรูปการ์ตูนเพิ่มสีสันสดใสน่ารักด้วยครับ ส่วนใครสนใจอยากจะไปชิมนะครับร้านปิดแค่วันพุธวันเดียวที่เหลือเปิดทุกวันนะครับตอน สิบโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะครับให้เบอร์ไปอุดหนุนกัน ศูนย์ เก้า หก หก เก้า หก สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ครับ